เมื่อวานนี้นะครับนายธนชาติพงษ์ประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่เปิดเผยว่าทางศูนย์การค้าครับได้จัดตั้งโรงครัวและกระจายสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปแล้วกว่า 10,000 ชุดโดยร่วมมือกับหน่วยงานราชการและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายขณะเดียวกันดร.เศรษฐพงศ์สิทธิภัทรประภานายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลากล่าวว่าทางสมาคมได้ร่วมกับศูนย์ค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและดำเนินการส่งกลับประเทศผ่านด่านนอกไปแล้วจำนวน 1,000 คน พร้อมแสดงความมั่นใจว่าเศรษฐกิจของหาดใหญ่จะฟื้นตัวในเร็ววันไปฟังเสียงความมั่นใจของท่านนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลากันครับ
หลักๆเลยเนี่ยเรา อำนวยความสะดวกเรื่องของโรงครัวนะครับที่มาบริการพี่น้องประชาชนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเกิดการกินการใช้ทันทีนั้นเราตั้งโรงครัวมานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรามีเครือข่ายเซ็นทรัลอยู่ทั่วประเทศนะครับเรา ประสานกับเซ็นทรัลทั่วประเทศเนี่ยช่วยกันระดมของนะครับที่จะมาบริจาคที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่เพื่อกระจายไปสู่พี่น้อง ชุมชนต่างๆนะครับ จริงๆก็ ถ้าเฉลี่ยณวันนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นหลักหลายหมื่นแล้วครับน่าจะ 2-3 หมื่นขึ้นแล้วนะครับก็คือกระจายไปเรากระจายไปตามเครือข่ายที่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือมอ.แล้วก็ส่งเข้าไปนะครับแล้วก็ทีมมูลนิธิต่างๆนะครับที่มาร่วมกัน
เราต้องปรับแผนทุกอย่างทั้งหมดเลยเพราะน้ำเชี่ยวมากเป็นแผนที่จะอพยพนักท่องเที่ยวออกแทนนะครับโดยที่เราได้ร่วมกับ กู้ภัยในพื้นที่นะครับแล้วก็กู้ภัยจากประเทศมาเลเซียนะครับที่เข้ามาแตะมือกันทำที่ติดต่อผมมาเนี่ยก็ประมาณ4ทีมได้นะครับก็ช่วยอพยพออกมาได้หลายคนเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่านนะครับหาดใหญ่ถึง หลายๆท่านอย่างเห็นอย่างนี้เนี่ยบอกว่าหาดใหญ่จบแล้วแต่ว่าคนจบไม่ได้แต่ผมยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าหาดใหญ่จบไม่ได้หาดใหญ่ต้องตายไม่ได้ครับก็อยากให้พี่น้องเนี่ยช่วยกันที่จะ ดึงหาดใหญ่กลับมาให้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับพวกเราภาคประชาชนภาคเอกชนต้องเข้มแข็งเข้าไว้ครับ